ต่อไปเป็นในส่วนของ Brightener and Concealer Brightener Concealer Concealer ก็คือเป็นเหมือนกับรองพื้นนี่แหละ แต่จะอาจจะเนื้อเข้มกว่าหรืออ่อนกว่า แล้วแต่แต่ส่วนใหญ่จะเป็นพิกเมนต์จะชัดกว่า เนื้อจะข้นกว่านะคะสำหรับ มันมีลักษณะคล้ายรองพื้น แต่มันไว้ปกปิดเฉพาะจุด ของเรา ก็มีการไว้สำหรับอย่าง Brightener อย่างเงี้ย ก็คือเป็นลักษณะคล้ายคอนซีลเลอร์ แต่เป็นการใช้เพื่อสร้างความกระจ่างใสเฉพาะจุด วิธีการเลือกสีนะคะอ่ะผลิตภัณฑ์เดี๋ยวนี้เขาก็ส่วนใหญ่คอนซีลเลอร์จะมีทั้งแบบกระปุก แล้วก็เป็นแบบครีมข้นครีมนะคะ เป็นกระปุกหรือว่าเป็นแบบเนื้อเหลวๆนะคะ ก็จะมีหลายแบบ มีเป็นหลอดแบบนี้ หรือมีเป็นแบบปากกา คือจะเป็นคอนซีลเลอร์ที่ควบจะเป็น brightener ไปด้วย ก็คือว่าสามารถใช้ได้นะคะ ก็วิธีการเลือกคอนซีลเลอร์ อันเนี้ย เราไม่สามารถแนะนำคอนซีลเลอร์ตัวไหนให้ใครได้นะว่าดี คือ วิธีการเลือกสีสำหรับคอนซีลเลอร์ส่วนตัวนะคะ มันจะมีเทคนิคหรือมันจะหาถูกใจแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างยาก แต่เราต้องค่อยๆหาไป แต่ basic ง่ายๆนะคะ ที่เมย์เจอมาคือใครใต้ตาคล้ำมากๆ อย่างเมย์ เมย์เป็นคนที่ผิวจริงเนี่ย ก็ไม่ขาวมาก แต่ก็ไม่ได้ดำมาก ก็อยู่กลางๆนะคะ แต่ช่วงใต้ตาเนื่องจากเป็นภูมิแพ้ ตั้งแต่เด็ก มันจะดำแบบเป็นเส้นยาวลงมาอย่างเงี้ยนะคะ เยอะๆเลยอะ ซึ่งค่อนข้างคล้ำ แล้วก็นอนดึกด้วยนะคะ วิธีที่เมย์แก้นะ ก็คือความจริงก็ดูมาจากหลายที่ ส่วนใหญ่เขาจะบอกให้ใช้คอนซีลเลอร์สีสว่างกว่าในการกลบ แต่ส่วนส่วนตัวปัญหาเมย์คือเมย์เจอว่าใช้สีสว่างกว่า ไอ้ตรงเนื้อผิวใต้ตาที่มันเป็นสีเดียวที่มันไม่ได้มันไม่ได้คล้ำอ่ะ มันก็สว่างขึ้น มันก็ดูโอเค แต่ไอ้ตรงส่วนที่เข้มๆที่มันเป็นเส้นลงมา มันยิ่งเห็นชัดกว่าเดิม ซึ่งมันไม่ได้ตอบโจทย์ของเมย์นะคะ เมย์ก็หาวิธีเจอก็คือว่าถ้าใครใต้ตาคล้ำแบบเป็นเส้นๆหรืออย่างเงี้ยเยอะๆนะคะ เป็นเส้นมากๆอย่างเงี้ย เมย์จะเลือกใช้คอนซีลเลอร์ที่ เนื้อออกแดงส้มๆ แล้วก็เข้มกว่าสีผิวหนึ่งเฉดนะคะ แบบตัวนี้ที่เราใช้กันบ่อยๆ ก็คือเป็น แม็ก ใช่ไหม เมย์ใช้ เอ็น ดับเบิลยู ยี่สิบห้า ซึ่งเข้มกว่าผิว แล้วก็จะออกโทนแดงนะคะ ซึ่งตัวนี้จะช่วยลดรอยคล้ำใต้ตาของเมย์ได้ แต่มันไม่ใช่คอนซีลเลอร์ที่ตรงกับสีผิว เพราะฉะนั้นเมย์จะใช้ก่อนลงรองพื้นนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่า ปกติตัวเมย์จะใช้คอนซีลเลอร์ก่อนลงรองพื้น แต่คนส่วนใหญ่จะใช้คอนซีลเลอร์หลังลงรองพื้นนะนี้แล้วแต่จุดประสงค์ ต่อไปใต้ตาไม่คล้ำมาก บางคนไม่มีปัญหาเรื่องใต้ตาเลยนะคะ ก็สามารถใช้คอนซีลเลอร์ที่มีความสว่างเนี่ย สว่างกว่าผิวหนึ่ง step ได้นะคะ มันก็จะช่วยทำให้ใต้ตาเราเนี่ยดูสว่าง ดูตื่นขึ้นนะคะ ก็ ก็ไอ้พวกนี้มันก็จะมีคุณสมบัติก็เหมือน Brightener นั่นแหละ ก็คือเป็นคอนซีลเลอร์ที่เป็นอย่างเงี้ย เป็นแท่งเป็นปากกาอย่างเงี้ย มันก็คือว่าสร้างความกระจ่างใสบริเวณใต้ตานะคะ ได้ค่อนข้างดี สำหรับ คนที่เป็นสิว คนที่เป็นสิวเนี่ยสิวที่ขึ้นบริเวณนี้นะคะเราจะต้องเลือกคอนซีลเลอร์เนี่ยให้เป็นสีเดียวกับรองพื้นเนื่องจากมันก็เหมือนสีผิวเราเพราะฉะนั้นอยากส่วนใหญ่คนใช้เป็นคนที่เป็นสิวจะใช้คอนซีลเลอร์เนื้อครีมเนื่องจากว่ามันสามารถที่จะปกปิดได้ค่อนข้างเนียนนะคะแต่ว่าใช้ของใช้แบบเหลวก็ได้แล้วแต่แล้วแต่ระดับของสิวนะว่าสิวเรามันน่ากลัวแค่ไหนหรือว่าสิวเรามันแบบ มันมีรอยแดงรอยดำเยอะแค่ไหนถ้าเหลวใช้เหลวปิดปกปิดได้พอก็ใช้เหลวได้นะคะก็บริเวณใต้ตาเนี่ยจะเป็นบริเวณที่ไม่ค่อยเหมาะกับเนื้อครีมเนื่องจากว่าจะเยิ้มง่ายส่วนตัวนะมันก็จะรู้สึกเยิ้มง่ายเพราะฉะนั้นเมย์ก็ใช้เป็นเหลวๆแบบนี้แต่ตรงช่วงบริเวณหน้าตรงอื่นเนี่ยสามารถใช้เป็นครีมได้เพราะว่ามันก็จะช่วยเกาะผิวได้ค่อนข้างดีถ้าใครถามว่าแล้วถ้าปกปิดรอยสิวอย่างเงี้ยใช้รองพื้นได้ไหมได้ก็คือว่าสมมุติว่าเราใช้รองพื้นนี่วันนี้สิ สมมติว่าเมย์ใช้อะเมย์ใช้ตัวนี้ วันนี้ใช้ตัวนี้ในการลงรองพื้นใช่ไหมคะอยากกลบสิวรอยสิวเมย์สามารถใช้รองพื้นตัวนี้ที่เหลือๆหรือหรือบีบออกมานิดนึงอะแล้วก็กดเฉพาะจุด กดเฉพาะจุดย้ำลงไปตรงรอยอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันก็เป็นการปกปิดที่ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ตัดปัญหาเรื่องการเลือกสีคอนซีลเลอร์ไปได้เลย และสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งคือถ้าใครเป็นสิวนะคะเมย์คิดว่าหลายคนคงเคยเป็นเมย์ก็เคยเป็นก็คือ เข้าใจว่ากลบสิวสามารถกลบรอยนูนได้ซึ่งมันไม่จริงนะคือสิวคนเราเนี่ยมันจะมีรอยนูนใช่ไหมคะ คอนซีลเลอร์พวกนี้กลบได้แค่สีที่เป็นสีที่ผิดเพี้ยนคือเป็นรอยแดงจากการอักเสบหรือเป็นรอยดำจากรอยสิว มันช่วยได้แต่ว่าสิวที่นูนออกมา ไม่มีอะไรช่วยได้นะคะลงรองพื้นหนาก็ช่วยไม่ได้เพราะฉะนั้นอันนั้นปลงไป เราก็ใช้แค่สำหรับการถ่ายรูปนะคะก็คือว่าทำให้ผิวมันดูเป็นส่วนที่ไม่ได้แปลกไปจากหน้าเรา สำหรับต่อไปนะคะเป็นในส่วนของแป้งจะมีอยู่สองประเภทนะคะก็คือเป็นแป้งฝุ่นกับแป้งผสมรองพื้นนั่นเองซึ่ง วันนี้เดี๋ยวเราจะดูกันทีละตัวละกันก็ อย่างตอนแรกตอนแรกนะคะก็จะเป็นแป้งฝุ่นแป้งฝุ่นเดี๋ยวนี้ก็จะมีนี่มันก็จะมาในลักษณะที่เป็น กระปุกแบบนี้นะคะ ซึ่งอย่างเดี๋ยวนี้มันก็จะมีสองแบบคือแบบนี้ก็คือเป็นแป้งฝุ่นที่เขาเรียก translucent เป็นแป้งฝุ่นที่ ไม่เปลี่ยนสีเนื้อรองพื้นมันก็จะเป็นแป้งฝุ่นสีขาวๆนะคะแบบนี้ ก็ตัวนี้มันก็จะมีคุณสมบัติเป็นเหมือนกับเป็นการเป็นไพรเมอร์ในตัวคือพอปัดแล้วมันก็จะเคลือบผิวอีกทีด้วยนะคะก็เป็นการเซต ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราแต่งมาหรือเดี๋ยวนี้มันก็จะมีเป็นอันนี้ก็เป็นแป้งฝุ่นอันนี้มันก็จะมีพับในตัวมาให้นะคะก็จะมีลักษณะเป็นสีเนื้อนะคะก็ไว้สำหรับซับมันคุมมัน ซับมันแล้วก็เซตทุกอย่างที่เราแต่งเหมือนกัน ก็จะมาใน packaging ที่เป็นกระปุกแบบนี้ส่วนใหญ่ แล้วก็จะมีจะมีพัฟด้วยนะคะ การใช้แป้งฝุ่นก็จะให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างบางเบานะคะ ก็สามารถใช้ง่ายแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติ กับอีกแป้งอีกตัวหนึ่งอันนี้คิดว่าหลายคนใช้แน่นอนทุกคนต้องมีในกระเป๋า เป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็จะมีหลายระดับ แล้วก็หลายยี่ห้อหลายแบรนด์ก็ทำกันออกมาหลายๆสูตรนะคะ ก็แพ็กเกจหลักๆก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือเป็นตลับมาพร้อมพัฟอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ก็แป้งผสมรองพื้นเนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติในการที่จะปกปิดรอยต่างๆได้มากกว่าแป้งฝุ่นแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่ามันก็จะมีส่วนผสมของรองพื้นที่มาในรูปแบบแป้งแห้งๆแบบนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่ามันเป็นอุปมันเป็นอะไรที่ใช้ง่ายและค่อนข้างที่จะรวบรัดขั้นตอน เดี๋ยวนี้เมย์ว่าแต่งหน้าเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเนื่องจากว่าเราสามารถรวบรัดขั้นตอนได้หลายอย่าง มีทั้ง บี บี อย่างนี้ หรือว่าเป็นแป้งผสมรองพื้นอย่างนี้ที่ช่วยในการที่จะลดขั้นตอนในการแต่งหน้าสำหรับวิธีใช้แป้งฝุ่นกับแป้งผสมรองพื้น มีวิธีใช้สองอย่างก็คือว่าจะใช้พัฟก็ได้ ก็คือต้องการที่จะกดซับแบบว่าเอาแน่นๆชัวร์ๆก็สามารถใช้พัฟได้นะคะ หรือว่าแป้งผสมรองพื้นเนี่ยจะใช้พัฟเพื่อเพิ่มระดับความปกปิดให้มันชัดเจนก็ได้ หรือจะใช้เป็นแปรงปัดแป้งแบบนี้ที่เราเห็นกัน แบบนี้นะคะ มันก็จะช่วยให้แป้งให้แป้งเนี่ยฟุ้งกระจาย แล้วก็ได้ความเป็นธรรมชาติบางเบามากกว่านะสุดท้ายนะคะ เราแต่งหน้าทั้งหมดแล้วเนี่ย ถ้าถามว่าอันนี้เป็นกิมมิคเสริม option เสริมที่เมย์ชอบใช้นะเลยอยากแชร์ก็คือว่า ระหว่างวันรู้สึกเหนื่อยๆรู้สึกไม่สบายตัวทำไมสบายเนื้อไม่สบายตัวไม่สบายหน้า แต่ว่าคนแต่งหน้าล้างหน้าไม่ได้ใช่ไหม สิ่งสำคัญคือนี้ สเปรย์น้ำแร่นะคะ ก็เลือกใช้จะเป็นสเปรย์น้ำแร่ยี่ห้อไหนอะไรยังไงก็ได้ ก็คือสามารถสเปรย์ระหว่างวัน หรือสเปรย์หลังแต่งหน้าเป็นการเซตเมคอัพได้ แล้วก็ระหว่างวันเนี่ยก็สามารถให้ความสดชื่นบนใบหน้านะคะ เนื่องจากว่าผู้หญิงเราก็ถ้าแต่งหน้าแล้วก็ล้างหน้าไม่ได้นี่เนาะ ก็ตัวนี้ก็สามารถช่วยได้ดีมากๆเลยทีเดียวโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับอะไรยังไง Base Makeup นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ที่จะให้ศึกษากันนะคะ ก็เรียกว่ารวบมาให้นะคะ จากที่เมย์ได้ลองมาทั้งหมดนะ แต่สิ่งสำคัญนะคะ ฟังอย่างเดียว เราจะแต่งหน้าสวยขึ้นไม่ได้จริงๆ เราก็ต้องลองด้วยตัวเองนะคะ ก็สิ่งสำคัญคือการลองฝึกด้วยตัวเอง ลองศึกษาสังเกตตัวเอง สังเกตกับผลิตภัณฑ์ที่ใช้สังเกตกับผลลัพธ์ที่ได้ สังเกตว่าเราจะเป็นยังไง เราใช้อันนี้ดีกว่าไหม เราใช้อันนู้นดีกว่า อันนี้ปกปิดมากกว่านิดนึง อันนู้นน้อยกว่า อยากได้แบบไหนนะคะ ก็เลือกปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวเองนะคะ นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ ก็เรียกว่า น่าจะตอบคำถามหลายๆคำถามที่คาใจได้บ้างนะคะ ก็ถ้าใครมีคำถามนะอยากจะถามกันอยากจะพูดคุยแชร์ประสบการณ์กันนะคะ ก็สามารถเข้ามาถามได้นะคะ ก็สามารถถามที่เพจเมย์ได้นะคะ B U C C I I M E นะคะ ก็จะตอบให้นะคะ ยินดีที่จะร่วมแชร์ประสบการณ์กับทุกคนนะ เพราะว่าเมย์ก็เชื่อว่าหลายๆคนก็เพิ่งเคยเป็น beginner เหมือนกัน อย่างเมย์เมย์ก็เคยเพิ่ง จำไม่นานเองก็คือ สองสาม ปีที่ผ่านมาเพิ่งเริ่มแต่งหน้านะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนมีครั้งแรกเสมอนะคะ ทุกคนมีโอกาสที่จะได้เริ่มลองได้เริ่มทำ ในสิ่งที่เราไม่เคยทำ เพราะฉะนั้นก็หาข้อมูลดีๆ ศึกษาใส่ใจกับตัวเอง สังเกตตัวเองนะคะ ก็ถ้าอยากสวยอยากแต่งหน้าเก่งก็ต้องฝึกฝนแล้วก็ดูเยอะๆนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันแล้วก็เป็นประโยชน์นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวเมย์จะทำอะไรยังไงออกมาอีกนะคะ ก็ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย